สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังนะฮะวันนี้เราอยู่กันกับภาพยนตร์เรื่อง Monster Hunter ล่าแย้เหี้ยมเขี้ยมจริงๆนำแสดงโดยพี่จ่าพนมบ้านเรานี่เองครับเฮ้ยเอาล่ะยังไงก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การสปอยหนังสัตว์ประหลาดอีกหนึ่งเรื่องที่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรอมาเนิ่นนานแต่ก็แนะนำให้ไปดูหนังกันก่อนนะครับค่อยไปฟังสปอยเนาะแต่อันนี้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่เลยนะครับว่าใครอยากจะฟังสปอยหรือว่าอยากจะไปดูหนังก่อนเพราะยังไงผมก็บังคับทุกคนไม่ได้นะแถมการสปอยของผมเองก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะตรงเรื่องสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ถ้าใครอยากจะฟังเอาฮาเนี่ยก็ได้อยู่แต่ถ้าใครอยากจะฟังเอาความรู้ขอให้ไปดูหนังเอาละกันสำหรับใครที่พร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ให้กันด้วยก่อนไปฟังสปอยกันด้วยนะครับคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย เรื่องราวของ Monster Hunter เริ่มขึ้นมาก็จั่วหัวบอกเราว่าในโลกของเราเนี่ยมันมีโลกใบใหม่ทับซ้อนอยู่ก่อนจะพาเราตัดฟืดเข้าไปณโลกที่เขียนว่า New World ซึ่งในตอนนั้นกำลังมีเรือลึกลับแล่นผ่านทะเลทรายโดยกฎเกณฑ์ที่แหกระบบฟิสิกส์โลกของเราโคตรๆเพราะคนที่อยู่ในโลกนี้ใช้เรือแล่นผ่านทรายจริงๆโดยที่ไม่มีเหล่าลูกเรือคนไหนกลัวความล้วนซุยหรือความหยาบของทรายแม้แต่น้อยซึ่งในเวลานั้นเองพวกเขาก็ต้องโต๊ะกระใจพอได้ถูกเข้าจู่โจมจากสัตว์ประหลาดลึกลับที่โผล่ออกมาจากทรายไอ้เจ้าหนุ่มหน้าไทยคนหนึ่งก็ถึงกับตะโกนแหกปากออกมาว่าเดียบอสซึ่งยังไม่ทันที่เหล่าลูกเรือจะได้เตรียมตัวรับมืออะไรพวกเขาก็ถูกไอ้เจ้าตัวที่มีชื่อว่าเดียบรอสเนี่ยกระแทกเรือไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนแหกแขกกระเจิงส่งผลให้มีลูกเรือคนหนึ่งลอยไปวิววิดวิดวิวเป็นแท่งกับเขาของมันจวดอีส่วนพ่อหนุ่มหน้าไทยคนนี้กระดันพลัดหลงตกลงมาแอ่งแมงอยู่บนทรายและเรื่องราวก็ตัดผ่านไปจนมาโผล่ที่โลกของเราผู้กองทหารสาวสวยที่มีชื่อว่าอลิสเอออืมที่มีชื่อว่าอาร์เทมิสกำลังนำทีมหน่วยสำรวจที่มีชื่อว่าอัลฟาออกตามหาเพื่อนทหารร่วมรบของเธออย่างหน่วยบาโวที่อยู่ดีๆก็หายตัวไปซะเฉยๆและไม่สามารถที่ติดต่อถามไถ่สาระสตุถูกได้เธอก็เลยพาลูกน้องของเธอขับรถฮัมวีตามร่องรอยของหน่วยบาโวไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปพบว่าอยู่ดีๆร่องรอยของรถเนี่ยก็หายไปซะเฉยๆเฮ้ยเอาแล้วยังไงล่ะเรื่องราวแปลกประหลาดพวกนี้มันจะเกิดที่สหรัฐอเมริกาได้ยังไงแถมไอ้แท่งบ้าๆที่วางอยู่ตรงข้างทางเนี่ยก็ดูไม่คุ้นหน้าเอาซะเลยนะผู้กองแต่ทันใดนั่นเองพวกเขาก็สังเกตเห็นว่ามันมีพายุขนาดยักษ์กำลังมุ่งหน้ามาทางพวกเขาโอ้โหอย่างนี้เรียกว่ายักษ์ไม่ได้ละเรียกว่าบาเฮิมเลยดีกว่าอย่าอยู่เลยพวกเขาก็เลยต้องรีบหนีเอาตัวรอดกันซึ่งมีหรือที่รถฮัมวี่เก่าๆพวกนี้จะสามารถขับหนีโคตรพายุที่พุ่งมาด้วยอัตราความเร็วขนาดนั้นได้พวกลูกน้องทหารทั้งหมดรวมทั้งผู้กองอาร์เทมิสก็ลอยละลิ้ววิดวิดวิวเข้าไปในพายุพร้อมกับหมุนติ้วติ้วอยู่ข้างในนั้นก่อนจะไม่ไหวโดนสายฟ้าฟาดเป้งเป้งเป้งและไปโผล่ณที่ที่สถานที่หนึ่งที่เป็นทะเลทรายพวกทหารทั้งหมดรวมทั้งผู้กองที่หัวทิ่มหัวตำลอยดิ่วๆมาอย่างนั้นก็ถึงกับงง พวกเรามาที่ทะเลทรายกันได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้ยังอยู่ที่นาเกลืออยู่เลยไม่ใช่เหรอซึ่งพวกเขานั่งงงกันอยู่ได้สักพักก็มาหาดูว่าเอ้าโทรศัพท์อะไรก็ใช้งานไม่ได้มันพังหมดเลยแถมเข็มทิศก็มั่วนิ่มไปหมดทำไงดีล่ะผู้กองซึ่งในขณะนั้นนายทหารคนหนึ่งก็บอกให้ผู้กองรีบมาดูนี่เร็วผมเจอทีมบาโวแล้วล่ะเมื่อพวกเขาเข้าไปดูก็พบว่าทีมบาโวเนี่ยได้ไหม้เป็นตอตะโกไปหมดแล้วนะครับแถมที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือทีมบาโวเนี่ยน่าจะถูกจู่โจมจากอะไรบางอย่างที่ใช้ไฟเป็นอาวุธและไฟเนี่ยก็คงจะร้อนแรงแหงมากๆเพราะมันทำให้ทรายแถวนั้นหลอมละลายกลายเป็นแก้วไปเลยโอ้อยากรู้จังเลยว่าเป็นใครสงสัยจะต้องเป็นคนที่ไฟแรงมากๆไปกันเถอะเมไหนไฟแรงฟื้อพวกทหารทั้งหมดจึงออกเดินทางกันต่อโดยจุดมุ่งหมายก็คือภูเขาหินที่ตั้งปุ้งเองโดดเดี่ยวอยู่กลางทะเลทรายแถบนี้ซึ่งในระหว่างเดินทางนั้นพวกเขาก็ต้องตกตะลึงอีกรอบเพราะที่ใกล้ๆนั่นเองได้มีโครงกระดูกขนาดยักษ์ที่ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่ไดโนเสาร์และยังไม่ทันที่พวกเขาจะหายมึนงงก็ได้มีอาวุธชนิดหนึ่งพุ่งมากระทบที่กระดูกของไอ้เจ้าฟอสซิลขนาดยักษ์นั้นตุ้งเองจนเกิดละอองสีแดงลอยฟุ้งไปทั่วไอ้พวกทหารพอเห็นว่าตัวเองถูกจู่โจมจึงจัดการตอบโต้กลับในทันทีข้าศึกที่หกนาฬิกาพวกเขาก็งัดปืนกลปืนเกี้ยวที่ติดอยู่บนรถซัดไปปุ้งกุ้ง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 จนพ่อหนุ่มปริศนาคนนั้นถึงกับวิ่งหนีผู้กองอาร์เทมิสก็บอกให้ทุกคนใจเย็นๆก่อนอย่ายิงมั่วสิให้นี่มันเป็นแค่ช็อคอ้าวไอ้คนโลกนี้มันใช้ช็อคเป็นอาวุธหรือไงวะลูกพี่ผู้กองอาร์เทมิสก็ไม่รู้นะครับอยากรู้ก็ไปถามมันดูสิยังไม่ทันที่ได้ไปถามผืนทะเลทรายแถบนั้นก็เกิดสั่นตุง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 พร้อมกับดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างมุดทรายตรงมาทางพวกเขาข้าศึกตัวใหม่มาละเฮ้ยมึงมึงหลับตาปิดข้างปะเนี่ยไม่รอช้าสิครับเพราะเห็นอะไรแบบนั้นจะมัวอึ้งทึ่งเสี่ยวไว้ได้พวกเขาก็ต้องรีบเหยียบคันเร่งตรงดิ่งไปข้างหน้าในทันทีจับไปให้เต็มไม้เลยจ้าซึ่งก็แน่นอนแหละครับมีหรือที่รถคันเล็กๆคันนี้มันจะไปหนีโคตรอสูรกายยักษ์ขนาดนี้ทันตุ่มวิ่งรถของพวกเขาก็ถูกมันเสยในทันทีเมื่อร่างของไอ้เจ้าอสูรกายตัวนั้นโผล่ขึ้นมาพวกเขาก็ถึงกับเบิกตาโผงโอ้ตัวอะไรวะเนี่ยและเมื่อเห็นว่าช่วยเหลือกันไม่ได้ละไอ้เจ้าทหารที่เหลือนายหนึ่งก็ต้องรีบวิ่งขึ้นมาบนรถหัวหน้านี่กำลังยิงปืนปุ้งเง่งปุ้งเง่งต้านมันไว้ให้อยู่รีบวิ่งมาเร็วไอ้เพื่อนยากแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ถูกมันเสยไปที่กลางหลังแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เดินมาถอดควงระเบิดก่อนจะโยนใส่มันจนหัวมันแตกปุ้งเง่งเพื่อซื้อโอกาสให้เพื่อนๆได้หนีเอาตัวรอดไปให้ถึงเกาะกลางทะเลทรายและจากการเสียสละของเพื่อนทหารก็ทำให้พวกที่เหลือสามารถวิ่งเข้าไปยังหุบผาหรือหุบเขาของเกาะกลางทะเลทรายได้และยังไม่ทันที่ทั้งหมดจะได้พักผ่อนพักใจผู้กองอาร์เดมิสก็ถูกจู่โจมจากแมงมุมลึกลับที่พุ่งเข้ามาใช้เหล็กในเสียบไปกลางหลังของเธอจนทำให้หัวใจของเธอนั้นหยุดเต้นพวกทหารที่เหลือก็ต้องจำใจทิ้งหัวหน้าไว้อย่างนั้นก่อนที่จะพากันหนีเอาตัวรอดไปอีกทางและเวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานมากแค่ไหนไม่รู้ผู้กองอาร์เทมิสก็ตื่นขึ้นมาท่ามกลางรังไหมที่เธอไม่คุ้นเคยก่อนที่จะรวบรวมสติและแหกรังไหมนั้นออกมาก็พบว่าที่ใกล้ๆของเธอเนี่ยมีศพลูกน้องของเธอห้อยตรงเตงอยู่ไปทั่วและตอนนี้พวกเขาไม่หายใจแล้ว เลยทำให้ผู้กองต้องหาของที่ยังใช้ได้เพื่อเอาตัวรอดไปจากที่นี่ซึ่งก็ยังดีหน่อยที่ในกล่องพยาบาลฉุกเฉินของพลทหารคนหนึ่งได้มีพลุไฟและถังออกซิเจนอยู่เธอเลยใช้มันเดินทางออกไปตามท่อใหญ่และจับเส้นทางลมเพื่อหาทางออกในตอนนั้นเองเธอก็ไปเจอกับลูกน้องคนสนิทของเธอที่ประจำตำแหน่งมือสไนเปอร์แต่อาการของหมอนี่ดูไม่ค่อยดีนักเขาก็บอกว่าหัวหน้ารีบหนีไปเถอะไม่ต้องห่วงฉันจนกระทั่งมารู้ทีหลังว่าภายในตัวของเขานั้นกลายเป็นที่ฟักไข่ของลูกแมงมุมไปซะแล้วอียาแถมรอบๆตัวของผู้กองก็มีพวกแมงมุมยักษ์ห้อมล้อมเธออยู่เป็นจำนวนมากก่อนที่มันจะคว้าตัวของลูกน้องของเธอไปแดกจนทำให้ผู้กองเนี่ยต้องทิ้งลูกน้องและวิ่งหนีไปตามช่องลมโดยการนำพลุไฟและถังออกซิเจนฉุกเฉินมาทำเป็นปืนไฟชั่วคราวจนสามารถหนีขึ้นไปบนพื้นดินได้สำเร็จแถมยังพบว่าที่ที่เธออยู่เนี่ยเป็นรังของพวกมันทั้งนั้นนี่หว่าเธอก็เลยไม่รอช้ารีบออกไปจากที่นั่นในทันทีซึ่งในระหว่างทางที่กำลังเดินหนีเพื่อหาแหล่งน้ำดื่มอยู่นั้นผู้กองก็รู้สึกเหมือนว่ามันมีคนแอบตามเธออยู่แน่นอนจนสุดท้ายเธอก็ไปพบกับสุสานของซากเรือที่เต็มไปด้วยเรือเก่าแก่มากมายผู้กองจึงตรงก็ไปหาของที่น่าจะใช้งานได้หรือแม้แต่ถังน้ำนิดหน่อยก็น่าจะยังดีจนกระทั่งเธอไปพบกับห้องห้องหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เรือและมีอาวุธมากมายที่โผล่มาพร้อมกับเจ้าของบ้านที่โผล่มาแล้วพูดกับเธอ
ชิบะเซปโจ
ภาษาพูดฟังไม่รู้เรื่องแต่ภาษากายเนี่ยน่าจะบอกให้เธอทิ้งมีดลงซะเธอก็เลยยอมทำตามใช่ที่ไหนล่ะทั้งสองคนก็ต่อสู้กันขึ้นนะครับจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นคู่หูคู่ฟัดที่สมน้ำสมเนื้อกันโคตรๆเพราะอดีตสาวนักล่าผีชีวะปะทะกับลูกผู้ชายช้างกุยุใสก็ทำให้ผลการต่อสู้ในครั้งนี้ดุเดือดเผ็ดมันอยู่เหมือนกันจนสุดท้ายแล้วผู้กองของเราก็ถูกส้นตีนของมนุษย์เลี้ยงช้างฟาดเข้าที่หน้าจนสลบและถูกจับตัวไปอีกที่ที่หนึ่งซึ่งในระหว่างทางไอ้หมอนี่เนี่ยก็พูดแต่ว่าเนสละเนสละ <laughs> พร้อมกับชี้ให้เธอดูว่าตอนกลางคืนเนี่ยไอ้พวกแมงมุมมันจะออกจากรังและจับตัวของเธอไปซ่อนไว้ในที่หลังที่ทำด้วยหินพร้อมๆกับตักน้ำสะอาดขึ้นมาแดกโชว์พร้อมกับกลั้วคอโชว์ด้วยจนกระทั่งผ่านไปคืนหนึ่งเช้าวันใหม่ไอ้เจ้าพ่อหนุ่มคนนี้หลังจากตื่นขึ้นมาก็รีบออกไปทำกิจวัตรประจำวันทุกเช้าอย่างการออกไปเช็คดูว่าไอ้เจ้าเดียบอสมันยังเฝ้าอยู่ที่ทะเลทรายหรือไม่โอ้มันยังอยู่นี่หว่าชิบหายกลับบ้านกันดีกว่าพอเดินกลับบ้านมาก็พบว่าแม่สาวคนนี้หายไปซะแล้วเฮ้ยซึ่งยังไม่ทันที่เขาจะได้ทันเตรียมตัวเตรียมใจก็โดนฟาดหน้าหนึ่งดอกไปจนสลบพอฟื้นขึ้นมาก็พบว่านางผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันกำลังจะแดกน้ำโชว์เขาเอ้าเอาคืนกูอีกไม่รอช้าพี่จ่าของเราก็ถีบกระมังใส่น้ำจนคว่ำพร้อมกับหัวเราะออกมาอียะฮ่าฮ่าอดแดกไปเลยสิเวนเอ้ยจนทำให้ผู้กองสาวไม่พอใจอย่างยิ่งคุณจะกินน้ำก็ไม่ให้กูกินไอ้เจ้าคนสองคนนี้ก็เลยซัดกันอีกรอบครับจนลามปามทำให้ทั้งสองเนี่ยกิ่งหยุนหยุนล่วงลงไปยังรังของพวกเนเซล่าหรือพวกแมงมุมจนผู้กองสาวต้องรีบช่วยดึงเขาขึ้นมาก่อนจะมานึกได้วันนี้พวกเราจะตีกันไปทำเพื่อยุ่นยวนกันไว้จะดีกว่าและล้วงเอาช็อกโกแลตอันน้อยนิดที่เธอเก็บไว้ในกระเป๋าขึ้นมายื่นให้เขาและบอกว่า ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะ you know พร้อมๆกับทำท่าแดกได้แดกแดกแดกอะพอหนุ่มคนนั้นก็เลยชิมชิมดู อู้อร่อย อู้มาโมเลยพยายามที่จะขอเธออีกช็อกโกแลตช็อกโกแลตถึงเฟสฉันจะทานต่อ แต่มันไม่มีแล้ว มันมีแค่นี้แหละ จนพ่อหนุ่มคนนั้นถึงกับทำหน้าเซ็งพร้อมๆกับยื่นถุงเก็บน้ำมอบให้กับเธอ ผู้กองสาวจึงรีบหยิบมาดื่มด้วยความกระหาย อันนี้แหละที่กูต้องการ เอื้อกเอื้อกก่อนที่เขาจะพาเธอเดินไปดูจุดมุ่งหมายปลายทางและใช้มือชี้ไปยังพายุและบ่นพึมพำว่าสปกูคุยคุณทูซึ่งเธอเองก็พอจะรู้ว่าไอ้หมอนี่อยากจะไปที่นั่น เธอเองก็ต้องการที่จะกลับบ้าน H O M E หอม you know พร้อมกับชี้ให้เจ้าผู้หนุ่มคนนั้นดูว่า ที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีอาวุธที่เรียกว่าบาสุโกยเอาไว้ยิงไอ้เจ้าอสูรตัวนั้นน่ะนัดเดียวตายพร้อมกับทำท่าเชือดคอให้เขาดูไอ้เจ้าคนนี้ก็ไม่เชื่อขี้โม้ลอยถ้อยชิบหายจะอยากปราบเดียบอสตามกูมาและพาเธอไปยังรังของไอ้เจ้าเนสทูล่าและทำท่าทางว่าให้เจ้าตัวเนี้ยขึ้นไปแล้วก็จิ้มหลังมันจุกจุกเออหลับกูมุย โอ้ยกูพากอะไรกูวะเนี่ยผู้กองสาวก็ถึงกับบางอ้อ โอ้ ฉลาด to kill monster we need monster ก็จะพากันทำตามแผน โดยตัวของผู้กองอาร์เทมิสจะเป็นเหยื่อล่อ ในเย็นวันนั้น เธอก็ไปร้องเพลงอยู่ที่รังของมันพอรอให้พวกมันมาตามเสียง และพุ่งออกมาเมื่อตะวันลับขอบฟ้า ซึ่งทันทีที่พระอาทิตย์หายวับไป ตัวของมันขนาดใหญ่ก็ปุ้งตุบุ้งมาทันทีผู้กองสาวก็รีบวิ่งล่อมันไปยังจุดที่พวกเขาตกลงกันไว้ก่อนที่จะให้พ่อหนุ่มต่างโลกกระโดดมาและใช้มีดอันเขื่องพุ่งขึ้นมาเป็นภาพ slow เยอะและสับไปที่หน้าของมันชวิงก่อนจะตวัดมีดฟูบแฟบและฟันไปที่ก้นของมันอีกครั้งสวภาคเหมือนเล่นเองอ่ะไอ้สัสและพากันอุ้มเอาเหล็กในของมันหนีกลับเข้าไปยังรังเพราะตอนนี้ลูกๆของมันกำลังกรูกันออกมาเพื่อหาว่าใครกันวะที่ฆ่าแม่ของพวกมันเมื่อทั้งสองคนหนีมาได้ก็เริ่มทำความรู้จักกันตัวของเธอเนี่ยมีชื่อว่าผู้กองอาร์เทมิสและเป็นทหาร Ranger เขาก็พูดตามเล่นเจอโอเค เจอก็เจอแถมพ่อหนุ่มคนนี้ยังชี้ไปที่ตัวเองพร้อมกับทำท่ายิงธนูปิดปิ้ววิดวิดวิวผู้กองก็เลยอ๋อรู้แล้วมือนูมือนู hunter ไอ้เจ้าหนุ่มต่างโลกพอได้ยินชื่อตัวเองเท่ๆงั้นก็ถึงกับร้องว้าว hunter คุณเจอผมเตอร์จ้าว่าก่อนที่เจ้า hunter จะออกไปจัดการถลกเศษก้นของเนอร์ซิล่าเพื่อเอาเหล็กในมันมาประกอบเข้ากับลูกธนูขนาดยักษ์ของเขา และออกไปวางกับดักกับอาร์เทมิสเพื่อเอาไว้ใช้หลอกล่อไอ้เจ้าเดียบอสให้มันไขว้เขวไปอีกทาง เพื่อพวกเขาจะได้ไปเอาอาวุธที่เรียกว่าบาสุโกยในเมื่อฆ่ามันได้ พวกเขาก็สามารถที่จะมุ่งหน้าไปยังพายุได้เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นฮันเตอร์ก็ต้องเข้ามาฝึกผู้กองอาร์เทมิสให้รู้จักการใช้อาวุธของคนในต่างโลก ซึ่งเธอเองก็เลือกใช้ดาบคู่ที่สามารถเอามาประกบกัน และเปล่งประกายไฟออกมาได้ด้วย ผู้กองก็ถึงกับงงในตอนแรก โอ้โห เทคโนโลยี จนเมื่อสำเร็จเสร็จสิ้น วันออกปฏิบัติการก็มาถึง กับดักของพวกเขาก็เริ่มทำงาน นั่นก็คือเครื่องดีดถัง ที่เหวี่ยงถังใส่ทรายให้ลอยไปอีกด้านหนึ่ง โดยจุดมุ่งหมายให้เจ้าเดียบอสหันเหความสนใจไปที่นั่น ซึ่งมันก็ได้ผล แต่ก็ได้แค่แวบเดียว ไอ้เจ้าเดียบอสก็รู้สึกตัวว่าทำไมกูรู้สึกเหมือนโดนหลอกวะ ก่อนที่มันจะหันมา และพบกับพวกมนุษย์กำลังวิ่งดิ่วๆข้ามเขตแดนของมัน อุบะยอมไม่ได้ ตัวของมันก็เลยมุดทรายพุ่งตรงดิ่งมาหาพวกเขาฮันเตอร์พอเห็นอย่างนั้นก็เลยใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อบ้างคราวนี้ก่อนจะวิ่งลากมันไปอีกทางจนทำให้เขาเนี่ยถูกมันเสยจนลอยละลิ้วแต่ก็ใช่ว่าเรื่องแค่นี้จะทำให้ฮันเตอร์นั้นบาดเจ็บได้เขาก็จัดการตั้งคันธนูพร้อมกับลูกดอกที่อาบยาพิษของเหล็กในเนอร์ซูล่าและง้างธนูพุ่งปี้ลอยไปแทงที่ลูกตาของเจ้าเดียบอสจนมันร้องจ้ามันเลยใช้หางขนาดยักษ์ของมันฟาดไปที่ร่างของฮันเตอร์จนลอยละลิ้วและไม่อยู่ในสถานะที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ผู้กองอาร์เทมิสจึงใช้ปืนกลที่ติดปุ้งแง่งอยู่ในซากรถยิงเพื่อช่วยเขาเลยได้ใช้มาสุก้าซัดไปที่หน้าของมันเป็นหนึ่งดอกตุ้มแต่ว่าลูกของมันเนี่ยก็ไม่มีท่าทีว่าจะล้มลงง่ายๆถึงแม้จะโดนพิษของเนอร์โซล่าไปเต็มๆแล้วก็ตามมันก็ยังคงพุ่งตรงเข้ามาเสยรถของอาร์เทมิสจนพังเละไม่เป็นท่าก่อนจะค่อยๆคืบคลานมาเพื่อจะเผด็จศึกเธอซะแต่ยังไม่ทันไรพี่ฮันเตอร์ของเราก็ไปยืนอยู่บนเขาของมันอย่างสุดเท่ก่อนจะหมุนควางดาบขนาดเขื่องและเสียบไปที่กลางคบาลของมันดังปักทางเจ้าเดียบอนก็ถึงกับร้องโอดโอยและเริ่มสะบัดจนร่างของเขาเนี่ยพุ่งกระเด็นไปชนกับหน้าผาปุ้งอิงและสลบคาที่ไปเลยอาร์เทมิสที่เห็นว่าไอ้เจ้าเดียบอสตอนนี้มันกำลังเริ่มโอดโอยโซซัดโซเซได้ที่จึงจัดการใช้เครื่องยิงฉมวกที่ติดอยู่ที่แขนของเธอยิงไปที่ตัวของมันก่อนจะตวัดตัวเองหมุนฟุบฟิบขึ้นไปบนหัวของมันก่อนจะเริ่มกดที่ดาบขนาดเขื่องให้ลึกลงไปให้ถึงสมอง ปะตักเสียงกะโหลกของเจ้าเดียบอสก็แตกออกมาดังบลัวบ่งบอกได้ว่าตอนนี้มันถูกแทงไปที่สมองจนตายคาที่และนอนแน่นิ่งไปอาร์เทมิสจึงไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปดูอาการของฮันเตอร์ก็พบว่าตอนนี้เขาไม่หายใจเลยต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นและไปเฉือนเอาเกล็ดของเจ้าเดียบอสออกมาแผ่นหนึ่งเพื่อเอาไว้เป็นทุ่นลากเอาไว้ใส่ร่างของฮันเตอร์ออกเดินทางไปด้วยกันจนใช้เวลาไม่นานฮันเตอร์ก็ได้สติและฟื้นกลับคืนมาและทั้งสองคนก็มาถึงจุดที่เป็นโอเอซิสแห่งทะเลทรายหรือว่าปากทางเข้าของพายุสายฟ้าแต่ก็ถูกต้อนรับจากเจ้าเซฟาโดมที่ฮันเตอร์ก็เตรียมรับมือมันไว้อย่างดีอย่างการฟันหัวมันจนขาดกระจุยก่อนจะนำเนื้อของมันมาทำปิ้งย่างและให้อาร์เทมิสได้ลองชิมอือเซฟอีลีเดอร์จนกระทั่งเมื่อค่ำคืนนั้นมาถึงพวกเขาก็รู้สึกถึงภัยคุกคามใหม่ที่พุ่งเข้ามาและทำให้พวกฝูงแอปเซลอสนั้นตื่นตระหนกตกใจพร้อมกับเปลวไฟที่ลุกไหม้ขึ้นมาจนถึงขอบฟ้าฮันเตอร์ก็รู้ทันทีว่ามันน่าจะเป็นลาทลอสแต่พวกเขาก็ได้ถูกช่วยเหลือจากกลุ่มคนลึกลับที่มาใช้เปลวไฟช่วยพรางตัวพวกเขาออกจากฝูงแอปโซลอสไม่ให้วิ่งเหยียบพวกเขาตายไปซะก่อนอาร์เทมิสก็ตรงเข้าไปขอบคุณ thank you แต่แปลกมากที่ไอ้หนุ่มหน้าคนคนนี้ดันพูดภาษาของเธอได้และบอกว่าอย่าเพิ่งขอบคุณครับก่อนจะใช้หมัดฮุกไปที่หน้าของเธอจนสลบเมื่อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าตัวเองเนี่ยกำลังถูกขังอยู่ในกรงที่ตั้งอยู่บนเรือแปลกๆอะไรของมันวะเนี่ยเลยพยายามที่จะใช้เก้าอี้ฟาดไปที่กรงจนสามารถหนีลงมาที่ใต้ท้องเรือได้แต่เธอก็ต้องตกตะลึงเพราะเจอกับสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่กำลังปรุงอาหารอยู่แถมยังดูเหมือนว่ามันจะไม่ชอบให้ใครมายุ่งอีกด้วยซึ่งก็เป็นเวลาที่เจ้าฮันเตอร์นั้นเดินมาเจอเธอพอดีอาร์เทมิสก็เลยถามว่านี่มันตัวอีหยังวะเขาก็เลยตอบเธอไปว่า ปาลิโกเมียวเมียวเมื่อขึ้นมาบนเรือได้ เธอก็พบกับผู้บังคับบัญชาการหน้าขนที่พูดภาษาของเธอได้ด้วย เขาก็พยายามอธิบายว่าเธอคงงงสินะ ว่ามาโผล่ที่นี่ได้ยังไง เชื่อเถอะ เธอไม่ใช่คนแรกหรอก มีคนหลายคนจากโลกของเธอได้หลุดเข้ามายังโลกแห่งนี้ จนทำให้เขาสามารถเรียนรู้ภาษาและพูดคุยภาษาต่างโลกได้ และบอกว่าถ้าอาร์เทมิสอยากจะกลับไปยังโลกเดิม จะต้องช่วยเขาจัดการกับหอคอยโบราณที่อยู่มาเนิ่นนานในโลกของเขาให้เละเป็นผุยผง แค่นั้นเธอก็จะได้กลับบ้าน แต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียว นั่นก็คือที่หอคอยสายฟ้า มีอสูรกายที่มีชื่อว่าลาทารอสคอยคุ้มกันอยู่ ถ้าจะฆ่ามันเนี่ยจะต้องเล็งไปที่จุดอ่อนก่อนที่มันจะพ่นไฟ ซึ่งมีเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น เมื่ออธิบายให้อาร์เทมิสฟังเสร็จไอ้เจ้าแมวเหมียวปาลิโกก็เอาอาหารขึ้นมาเสิร์ฟ อาร์เทมิสที่ไม่เคยเห็นแมวนักกล้ามก็จ้องมันซะยกใหญ่ จนท่านนายพลถึงกับแซวว่าที่โลกนู้นไม่มีแมวเหรอ มีแมวอ่ะ แต่ที่โลกนู้นน่ะมนุษย์เป็นทาส <laughs> จะโอ้โห ขนแมวเต็มแก้วกูเลยเมื่อรุ่งเช้าวันใหม่มาถึง พวกเขาก็เริ่มออกปฏิบัติการถล่มหอคอยสายฟ้า และสังหารไอ้เจ้าลาทลอสให้ได้ เจ้าแมวเหมียวปาลิโกก็อวยพรให้อาร์เทมิสนั้นโชคดีด้วยการส่งจุ๊บไปหนึ่งดอก และใช้เวลาไม่นาน พายุฝนก็กระหน่ำลงณที่พำนักของราชาแห่งท้องฟ้าลาทลอสก่อนที่มันจะประเดิมโดยลูกไฟขนาดยักษ์พุ่งเข้ามาจัดการทหารของท่านนายพลตายไปสองราย ลุงหนวดมันมาแล้ว ท่านนายพลหน้าขนก็จัดการใช้อาวุธสวิตแอกฟาดไปที่พื้นจนเกิดประกายไฟ เข้าต่อสู้กับเจ้าลาทลอส ส่วนอาร์เทมิสก็ได้พุ่งเข้าไปจู่โจมและยังขาของมันด้วยวิชาระบำดาบคู่สายฟ้าฟาดสีเพลิงที่ทำให้ไอ้เจ้าลาทลอสคันขายิกยิกส่วนฮันเตอร์ก็ใช้ธนูยักษ์กระหน่ำยิงไปที่ปากของมันเพื่อป้องกันไม่ให้มันพ่นไฟได้ ซึ่งการช่วยเหลือกันสู้เป็นทีมก็ดูเหมือนจะได้ผลถ้าไม่ใช่เพราะไอ้เสาแปลกๆที่อยู่ในตอนนั้นมันกำลังเรืองแสงและมาพร้อมกับไฟของลาทลอสที่พ่นใส่อาร์เทมิสจนเธอร่วงตกลงเหวที่เต็มไปด้วยพายุสายฟ้าฟาดแบบเดียวกับที่เธอนั้นเจอตอนที่ได้เข้ามายังโลกใบนี้จุวิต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 ในเมื่อทุกอย่างดำมืดลงอาร์เทมิสก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งณทะเลทรายแต่ในคราวนี้เธอฟื้นขึ้นมาพร้อมกับหน่วยแพทย์ทหารที่ได้มาปฏิบัติการกู้ภัยและเข้าช่วยเหลือตัวเธอขึ้นเครื่องบินไปพวกเขาเริ่มถามคำถามกับผู้กองว่าลูกน้องคุณอยู่ไหนเธอก็ตอบด้วยท่าทีมึนงงว่าลูกน้องของเธอนั้นตายหมดแล้วอ้าวแล้วนี่กูมาโผล่โลกของกูแล้วเหรอเนี่ยและยังไม่ทันที่จะหายสงสัยอยู่ดีๆเครื่องบินของเธอเนี่ยก็ถูกจู่โจมจากสิ่งลึกลับจนทำให้เครื่องบินทั้งลำร่วงตกไปยังที่พื้นและแน่นอนนะครับมันจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นอกจากเจ้าลาทลอสราชาแห่งท้องฟ้าตัวเดิมที่ดันหลุดเข้ามายังโลกของเธอด้วยไอ้พวกหน่วยทหารที่อยู่บนภาคพื้นดินที่นายกำลังขึงกองกำลังเพื่อป้องกันพื้นที่แห่งนั้นพอพบเห็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นั่นมันแย้นี่ว่าก็ออกคำสั่งให้จู่โจมมันทันทีทุกคนล่าแย้แต่พวกทหารก็ยังไม่ทันที่ได้ทำอะไรไปมากกว่าการยิงปืนโง่ๆเพราะกระสุนปืนไม่มีทางที่จะเจาะผิวหนังมันเข้าแน่นอนพวกเขาก็ถูกลูกไฟมหึมาพุ่งเข้ามาเผาผลาญจนระเบิดระเบ้อเรียกได้ว่าไม่ว่าจะกองกำลังหน้าไหนก็ไม่สามารถที่จะต้านอสูรยักษ์ลาทลอสพร้อมกับลูกไฟของมันที่พร้อมจะเผาทุกอย่างให้กลายเป็นเถ้าถ่านได้ภายในพริบตาขณะที่เครื่องบินสั่งการขนาดยักษ์ที่ปีกเขียนว่าห้ามเหยียบมันก็ยังไม่เว้นแม่งก็ยังเหยียบเฉยเลยและมันยังเหยียบไม่พอมันก็หักปีกปล่อยให้ตัวเครื่องเนี่ยร่วงลงไปหม่งโลกเก่งกาจขนาดไหน คิดดูเอาเองแล้วกัน แต่อย่างว่าแหละไม่ว่ามันจะเก่งขนาดไหน มันก็ต้องมาดวลหนึ่งหนึ่งกับแม่สาวน้อยอาร์เทมิสประกองทหารที่ตอนนี้ได้ไปค้นลูกระเบิดจากซากเครื่องบิน ก่อนจะใช้เครื่องยิงสลิงที่ติดอยู่ข้อมือเกาะไปที่หน้าของมันและใช้มีดใบเล็กเฉือนไปที่ปีกของมันจนแหกโยยุมันให้โกรธและแหกปากพ่นไฟมาเลยสิหนู ซึ่งมันก็จัดให้นี่ถ้าพ่นคนอื่นเนี่ยใช้เวลาแค่เสี้ยววินาที แต่ถ้าพ่นใส่นางเอกแม่งมีเวลาเป็นสิบวิให้เธอเนี่ยสามารถเอาลูกระเบิดไปลนไฟ เพื่อเตรียมตัวใช้งานก่อนจะค่อยๆเล็งไปที่ปากมันอย่างประณีตและยิงตุบุ้มและปล่อยให้ลูกระเบิดลูกน้อยลอยติ้ววิวเข้าไปในปากของมัน และก็ตูมจนใบหน้าและร่างกายส่วนหนึ่งของไอ้เจ้าลาทลอสถึงกับแหกกระจุย แต่มันก็ยังไม่ตายครับ มันยังคงฟื้นขึ้นมา และสามารถแหกปากได้อย่างต่อเนื่อง และพยายามที่จะปากงาบเธอให้ได้ แต่สุดท้ายมันก็ถูกลูกระเบิดที่พุ่งออกมาจากขั้นธนูของผู้หนุ่มสุดหล่อหน้าไทยๆอย่างฮันเตอร์อัดกระแทกเข้าไปที่กรามของมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนตัวของเจ้าลาทลอสถึงกับตุปัตตุเป๋ซึ่งธนูลูกสุดท้ายเฮียแกก็จัดชุดใหญ่ไปเลย มัดรวมในดอกเดียวพุ่งเงี้ยวเสียงธนูก็ลอยฟิวเข้าไปในหน้าอกที่ไม่มีเกล็ดของมันคอยคุ้มกัน จนเกิดการระเบิดจากภายในทำให้ร่างของมันไม่ต่างอะไรจากถังใส่ไฟที่เผาไหม้เครื่องในของมันจนมันตายในที่สุด
โอ้เย่
ไอ้เจ้าลาทลอสตอนนี้มันไม่รอดแล้ว และก็ได้ปรากฏร่างท่านนายพลหน้าขน หรือว่าลุงหนวดสวิตแอคที่โผล่เข้ามาและบอกกับอาร์เทมิสว่าเรามาเพื่อช่วยโลกของเธอ จากการลุกลานของพวก monster ที่ตอนนี้ประตูนั้นที่เสาสายฟ้ากำลังเปิดออก และมันมาพร้อมกับอสูรกายตัวใหม่ที่ดูดุดันมากกว่าเดิมยิ่งโกอามากาลา ซึ่งพวกเขาทั้งสามคนจะต้องช่วยกันหยุดมันเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้ก่อนจะผลักดันให้มันกลับเข้าไปยังประตูมิติเดิม ซึ่งในคราวนี้ไอ้เจ้าแมวนักกล้ามอย่างบาลิโกก็ได้เข้าร่วมช่วยต่อสู้ในศึกครั้งนี้ด้วย ซึ่งในตอนนั้นเองก็ได้มีบุรุษลึกลับที่คอยเฝ้ามองการต่อสู้ครั้งนี้อยู่ห่างๆและเรื่องราวของ Monster Hunter ล่าแย้เหี้ยมเคี้ยมจริงๆ ถ้าไม่เจ๋งก็ต้องนิ่ง นอนแมวกันไปเลย ก็จบไม่เพียงเท่านี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ บ่งบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกแอบปูไว้ให้มีภาคต่อแน่นอน ซึ่งช่วงหลังๆมาไอ้หนังเกือบทุกเรื่องของคุณพอล ดับเบิลยู แอนเดอร์สันเนี่ยก็มักจะมีภาคต่ออยู่เรื่อยๆด้วยสิครับ ดูผีซีวะเป็นตัวอย่างทำมาได้ไงตั้งหกภาค โอ้โหปวดกระบาลจริงๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าหนังมันทำเงินได้ก็ต้องมีภาคต่ออยู่แล้ว ถ้าใครดูแล้วชอบเรื่องนี้ก็ดีใจกับคุณด้วย ที่จะได้ดูภาคต่อ แต่สำหรับผมที่ไม่หวังอะไรมาก ก็คงจะหยวนๆไป มาก็ดีไม่มาก็ได้ ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ